คุณกำลังฟัง วันโอวัน พอดแคสต์ เพราะความรู้เป็นเรื่องสนุก
ความรู้รอบผัว ไขปริศนารอบตัวผ่านผัว
กับผมคมกฤช อุ่ยเต็กเค่ง
และวิลาวัณย์บุญเกื้อกุลวงศ์ถาม
เล่า
เถียง
ได้ทุกเรื่องที่อยากรู้
สวัสดีค่ะอาจารย์คมกิจ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ ก็สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการความรู้รอบผัว ดิฉันวิลาวัณย์บุญเกื้อกุลวงศ์หรือว่าแพรนะคะ
ครับ
และคนที่อยู่กับดิฉันที่คุณผู้ฟังได้ฟังเสียงเข้าไปนั่นก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์คมกิจอุ่ยเต็กเค่งคะ
เย่้ สวัสดีครับ
ไม่ต้องเย่ดังมากเดี๋ยวเราจะมีเอฟเฟกต์อะไรต่างๆเข้ามา
ครับผม ครับ
รายการความรู้รอบผัวก็คือ เอ่อเป็นการคุยกันแบบผัวเมีย ซึ่งคนก็อาจจะงงว่า เอ๊ะ วิลาวัณย์กับคมกิจเนี่ยเป็นอะไรกัน
ครับ
ก็คือตามชื่อรายการเลยค่ะ เราเป็นผัวเมียกัน
ครับ
และทำไมถึงตั้งชื่อรายการว่าความรู้รอบผัว
อืม
ก็เพราะว่า เอ่อ คุณสามีเนี่ยนะคะ คุณผัวเนี่ย
อืม
เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็มีความรู้ความสนใจเรื่องเกี่ยวกับศาสนาวัฒนธรรม เรื่องจิปาถะสัพเพเหระอาหงอาหารอะไรรู้ไปหมดนะคะ
อืม ครับ
ชอบไปรู้ไปหมดแม้กระทั่ง
เหมือนร้านโชห่วย เหมือนจับป่วย
เรื่อง
จับหวยนะครับ ก็ขายทุกอย่าง
อืม
น้ำปลากะปิข้าวสารรู้ทุกเรื่อง
อ่า
ไม่รู้ไม่จริงสักเรื่องนะครับ
ใช่
ครับ
ซึ่งบางทีเวลา เอ่อ ดิฉันถามเนี่ยก็ต้องรีเช็คเหมือนกันว่านี่พูดจริงพูดเล่นพูดหลอกหรือว่าตอบให้กูสบายใจเฉยๆอ่านะคะ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
ซึ่ง อ่า รายการนี้นะคะ เราก็จะคุยกันไปในเรื่องเท่าที่เราจะอยากรู้ได้อะค่ะ เรื่องไหนเราอยากรู้เราก็จะเอามาถาม เอามาคุยกัน
ครับ
ซึ่งทุกทีเนี่ยเราก็จะคุยกันแค่สองคนไง
อืม
พอคุยกันสองคนแล้วมันก็ มันก็รู้แค่คนเดียว
ใช่ครับ
เออ นะ
ก็เลยอยากจะบอกให้คนอื่นรู้ด้วย ในบรรยากาศผัวเมียคุยกันว่างั้นนะครับ
ใช่ อืมอืม
เพราะนี่คือรายการ
ความรู้รอบผัว
เยี่ยมมาก พอดแคสต์ บาย
The วันโอวัน World ทีเนี้ย เออ มันก็ใกล้เทศกาลสงกรานต์
ครับ
เราก็เข้ากันแบบนี้เลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เราเคยคุยกันแล้วว่า เฮ้ย เรื่องเนี้ยมันยังจะต้องมาคุยกันอีกหรอ สงกรานต์เนี่ยมันเหมือนแบบมีคนพูดไปแล้วเยอะมากไง
ครับ
แต่อาจารย์ตูนเองเนี่ยก็คิดว่า เฮ้ย มันยังคุยได้อยู่
อืม
ใช่ไหม ทำไม ทำไมถึงคิดว่ายัง ยังเอามาคุยใน ในรายการตอนนี้ได้
ก็เขาไม่เล่นสงกรานต์ปีเนี้ย ปีนี้รัฐบาลไม่ให้สาดน้ำ คนก็เหงา เหงาก็เหงาก็ไม่มีอะไรทำก็มานั่งฟังพอดแคสต์ไง
เอ้ย ปีที่แล้วเขาไม่ให้เล่น แต่ปีนี้เขาประกาศแล้วเหรอ
เขาพูดแล้ว
อืม
ไม่ให้สาดน้ำเดี๋ยวติดเชื้อ
อืม
อืม
เชื้อเนี่ยจะติดผ่านน้ำ
ผ่านน้ำอืม
อืม อืม
โรคพิษสุนัขบ้าเงี้ยนะ
โอเค
อืม
ทีเนี้ยพอมาที่สงกรานต์ซึ่งจริงๆแล้วสงกรานต์มันค่อนข้างเป็นเทศกาลใหญ่ของของชาวไทยอะเนาะเอาง่ายๆอย่างนี้ละกัน
ครับ ครับ
ก็อยากรู้
ว่า
สงกรานต์เนี่ยมันเริ่มต้นมายังไง
อ่าฮะ
เอาแบบง่ายๆไม่ต้องยากมากได้ไหม
ไม่ยากอยู่แล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะตกลงนี่คือ
ถามแล้ว
ถามแล้วนะคำถามก็คือสงกรานต์มายังไงนะครับ
ใช่ใช่
ในรายการ
ความรู้รอบผัว
เยี่ยมมากครับ
กูเหมือนตัวตลกอะไรเลยเนี่ย
นะฮะทีนี้เนี่ยสงกรานต์นะเราก็เราเราเรารู้ว่าสงกรานต์เนี่ยคำชื่อศัพท์ชื่อสงกรานต์ก่อนเลยนะมันไม่ใช่ภาษาไทยเห็นไหมแค่นี้ก็ไม่รู้แล้วเห็นไหม
ใช่ไม่รู้
อ่าคำว่าสงกรานต์เนี่ยเป็นศัพท์บาลีสันสกฤต
อืม
มาจากคำว่าสังกรานติ
สังกราติ
สังกรานติ
สังกรานติ
อ่าแล้วมันก็มาออกเสียงแบบไทยว่าสงกรานต์ก็ได้ไหมมันมีต่อเต่ากาลันเห็นป่ะ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นแน่นอนฮะพอชื่อมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็พอจะเดาได้ว่ามันมาจากไหนครับ
อินเดีย
อ่าเห็นไหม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 
กูตอบถูกแล้วกูได้อะไร
อ่าไม่รู้แต่ว่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนะครับฟันสงกรานต์เนี่ยเป็นประเพณีที่มาจากอินเดียแต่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 
อ๋อ ไม่ไม่ได้เริ่มที่ไทย
ไม่ใช่แต่
เราไม่ใช่เจ้าของประเพณีวัฒนธรรมนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่สงกรานต์เป็นประเพณีร่วม
ร่วม
ร่วมก็คือในอุษาคเนย์ทั้งหมดเนี่ยพม่าลาวกัมพูชาไทยเวียดนามอะไรเงี้ยมีสงกรานต์ทั้งนั้น
อ
ซึ่งเป็นืการรับจากอินเดียแต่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 ไม่ได้แปลว่าเราไม่เคยมีประเพณีอะไรมาก่อน
ม อืม
คุณต้องเข้าใจแบบนี้นะครับ
อืม
เราไม่ได้รับอินเดียมาทั้งดุ้นแบบไม่ปรับเลยเลยแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้รับอะไรมาจากเขาเราไม่ได้มาจากเทือกเขาอันไตด้วยเข้าใจไหม
อืม โอเค
อ่าเมื่อสมัยก่อนผมจะเล่าอย่างนี้ในสมัยโบราณดึกดำบรรพ์เดือนห้าคนในอุษาคเนย์เนี่ยเขาเส้นผี
เดือนห้าของคุณอุษาคเนย์ที่ว่านี่
ของไทยของไทยเดือนไทยจันทรคติก็คือก็เดือนเมษานี่แหละ
คือเดือนอะไร เมษานี่คือเดือนห้า
เดือนห้าเดือนห้าอย่าอย่ามาทักทวนเรื่องพวกนี้มากครับเดี๋ยวไปไม่ถูกก็คือเดือนห้าโอเคเดือนห้า
เอาก็เดือนห้าในความเข้าใจเรามันคือพฤษภาคม
ไม่ใช่เดือนห้าจันทรคติสิจันทรคติ
เดี๋ยวกูถามอีกจันทรคติคืออะไร
จันทรคติก็คือนับพระจันทร์ขึ้นแรมอ่ะเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
พระจันทร์เนี่ยพระจันทร์คุณเข้าใจไหมโลกเนี่ยโลกอยู่ตรงกลางโลกอยู่ตรงกลาง
อ่า อ่า
แล้วก็มีไม่ใช่โลกไม่อยู่ตรงกลางพระอาทิตย์อยู่ตรงกลางโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์และหมุนรอบตัวเอง
มีพ อ่า
แล้วโลกเนี่ยมีดวงจันทร์บริวารหมุนรอบโลก
อ่า
อ่าทีนี้เนี่ยเราก็สามารถนับวันได้จากการที่พระอาทิตย์เราโคจรรอบพระอาทิตย์และเราพระจันทร์โคจรรอบเรา
อ่า
เข้าใจไหม
อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็จะแบ่งเป็นวันพระจันทร์กับวันพระอาทิตย์
โอเค ฟังดูแล้วน่าจะยาว
อืม
งั้นไปสงกรานต์ก่อน
อ่าคืองี้ระบบการนับวันของมนุษยโลกเนี่ยมีสองแบบนะครับ
อืม
หนึ่งก็คือนับพระอาทิตย์เราเรียกว่าสุริยคติ
อืม
สองนับพระจันทร์พระจันทร์นี่มันก็มีวงโคจรของมันในแต่ละเดือนสามสิบวันก็เรียกว่าจันทรคติ
อืม
อันนี้คุณคุณเก็ตนะเพราะนั้นเดือนห้านี้เป็นเดือนห้าทาง
อืม จันทรคติ
จันทรคตินะก็คือเดือนเมษายน
ผ่านไปสิบนาทีกูก็ลืมแล้วเนี่ย
อ่าทีนี้เนี่ยนะเดือนห้าเนี่ยคนแต่ก่อนพื้นถิ่นอุษาคเนย์เนี่ย ต้องอธิบายอุษาคเนย์อีกไหม เอเชียตะวันออกเฉียงใต้โอเค
เออเข้าใจ
อ่าคนอุษาคเนย์เนี่ยเขาเส้นผีบรรพบุรุษ
อ่า อ่า
เพราะว่าสมัยก่อนนับถือศาสนาอะไรครับ
ผี
ผีนะครับเดือนห้า
อย่าเรียกว่าสมัยก่อน ตอนนี้ก็ยังนับถือผ
อ่าแต่ไม่ไม่หมายถึงว่าในวิถีชีวิต
ี โบราณ
เกษตรกรอ่าก็เส้นผีเดือนห้าเพราะอะไรเพราะว่าเขาเตรียมตัวที่จะทำกสิกรรม
อ่ะโอเค
คือพอถัดจากเดือนห้าเนี่ยมันก็จะเริ่มค่อยๆความร้อนเนี่ยมันลดลงแล้วมันก็จะมีฝน
โอเค
เขาก็จะเริ่มเพาะปลูกมันก็จะเอาเครื่องมือเครื่องไม้อะไรเนี่ยมาทำความสะอาด เส้นวักเรียกขวัญต่างๆแล้วก็บูชาผีบรรพบุรุษ
อืม
อันนี้ก็คือเดือนห้านะ
อืม
ก่อนรับวัฒนธรรมอินเดีย
อืม
ทีนี้พอรับวัฒนธรรมอินเดีย นะฮะ ก็เอาคติเรื่องสงกรานต์มาจากอินเดีย อ่าเมื่อกี้สงกรานต์มาจากคำว่าสังกรานติ
อืม
สังกรานติแปลว่าย้ายแปลว่าเคลื่อน
สังกรานติ
แปลว่าเคลื่อนแปลว่าย้าย
อืม
หรือแปลว่า ย้ายแปลว่าเคลื่อนเข้าใจไหม
อะไรวะ กูจะตอบ move แล้วเนี่ย
คือ คือเคลื่อนหรือย้ายหรือ ย้ายหรือเคลื่อนเข้าใจไหม
เดี๋ยวมันมันมันต่างกันตรงไหน
แม่อยากเล่นนะอยากเล่นอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เคลื่อนหรือย้ายนี่คืออะไรครับ
โอ๊ย
อะไรย้ายอะไรเคลื่อนครับ คุณวิลาวันย้ายไหมย้ายบ้านไหมหรือย้ายออฟฟิศฮะ หรือย้ายอะไรย้ายตัวเองไปทำอะไรไหม
ก็เคลื่อนย้ายเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลา
โอเคนะ เคลื่อนย้ายในที่นี้หมายถึงพระอาทิตย์เนี่ยย้ายจากราศีหนึ่งไปยังราศีหนึ่ง
อืม
อันนี้เราเรียกว่าสงกรานต์
อ่า
เพราะฉะนั้นสงกรานต์มีทุกเดือนฮะ
ทำไมถึงมีทุกเดือน
ก็พระอาทิตย์มันย้ายทุกเดือนอ่ะก็มันมีสิบสองราศีอ่ะ
อันนี้คือหมายถึง ในทางอินเดียเนี่ยพระอาทิตย์ย้ายทุกเดือน
ไม่ไม่โลกเนี่ยเวลาเราแบ่งจักรราศีเนี่ย
อ่า
ท้องฟ้าเป็นสิบสองช่องนะ
อ่าในทางโหราศาสตร์
อ่าในทางโหราศาสตร์หรือดาราศาสตร์เนี่ยท้องฟ้ามันมีสิบสองช่องนะถ้าเราแบ่งช่องละสามสิบองศานะเราเรียกว่าจักรราศีเพราะมันมีดาวจักรราศีอยู่
อืม
พระอาทิตย์มันก็จะย้ายเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนละครั้งตกประมาณวันที่สิบสี่
อืม
สิบห้าของทุกเดือน
อืม
เราเรียกอันนั้นแหละว่าสงกรานต์
อืม
แต่ว่าย้ายไปราศีไหนก็ชื่อสงกรานต์อันนั้นเช่นย้ายเข้าราศีมังกรก็เรียกว่ามกรสงกรานต์
อืม อ๋อ
อ่าย้ายราศีกุมก็กุมพระสงกรานต์ย้ายเข้าราศีเมษก็เป็น
อ๋อ เมษสงกรานต์
ถูกต้อง
โอเค
เอ่อและสงกรานต์ใหญ่สุดในทั้งหมดคือเมษสงกรานต์
เพราะ
ก็คือสงกรานต์ในเดือนเมษายน
ทำไมเมษสงกรานต์ถึงใหญ่สุด
อ่าเพราะว่าหนึ่งพระอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งสูงสุด เมราศีเมษมันอยู่บนหัวเราเลยนะถ้าแบ่งโลกเป็นสิบสองช่องเนี่ยเพราะฉะนั้นพระอาทิตย์มีกำลังมากที่สุด
อืม อืม
กำลังสูงสุดร้อนสุดเดือนสงกรานต์เมษาร้อนสุดใช่ไหมเออพระอาทิตย์มันมีกำลังสูงสุด
อืม
อืมแล้วมันก็ตรงหัวเราเลยแล้วก็เป็นที่สถิตลัคนาของโลก เขาก็เลยนับถือกันในอินเดียว่าเมษสงกรานต์เนี่ยเป็นเมษเป็นสงกรานต์ที่สำคัญที่สุด
อ๋อก็คือว่าดาวโลกเนี่ย
อืม
ลัคนาของดาวโลกเนี่ย
มันอยู่ราศีเมษ
อ่า
ในระบบโหราศาสตร์อินเดีย
อ่า
อ่า เพราะฉะนั้นเขานับถือสงกรานต์ในเดือนเมษายนว่าใหญ่สุด
อืมอืม นี่ฟังฟังไปนี่จะดูดวงได้ไหมเนี่ย
เอ้า มันก็เรื่องของคุณครับ ก็ต้องจ่ายเงินมาครับ มันไม่ดูให้ฟรีฮะ ทีนี้เนี่ยเมื่อสงกรานต์มันอยู่ในราศีเมษใหญ่สุดใช่ไหม
อืม
คนฮินดูในอินเดียโดยเฉพาะภาคใต้ เช่นทมิฬนาดูอะไรต่างๆเนี่ย คนเกลาละ คนกันนาดเนี่ย เขาก็นับถือวันนี้เป็นวันปีใหม่
อืม
ของคนทมิฬ
เพราะเพราะว่าก็คือมันเชื่อมกับว่าโลกเนี่ยมีลัคนาสถิตราศีเมษด้วย
อ่าก็คือมันมันกำลังมากสุดแล้วก็โลกก็เวียนเข้ามาถึงจุดตำแหน่งของโลกอ่ะพูดง่ายๆ
อืมอืมอืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็นับถือว่ามันเป็นปีใหม่ของคนทมิฬหรือคนอินเดียใต้
อืม
ทีนี้คนอินเดียใต้กับไทยเนี่ยมันลิงก์กัน อินเดียใต้กับวัฒนธรรมอุษาคเนย์เนี่ยมันลิงก์กัน
แต่มันก็ดูไกลกันอยู่นะ
โอ้ยเขานั่งเรือมาได้ เพราะฉะนั้นเขารับมา
อืม
นะครับเขารับมาแล้วเขาก็เอามาผสมกับวัฒนธรรมพื้นเมืองของเรา เราก็เลยมาถือสงกรานต์เป็นปีใหม่ไทยอะไรกันด้วย
อืม
ก็จริงๆสงกรานต์เป็นปีใหม่อินเดียใต้พูดอย่างนั้นแหละ
อืม
อ่านี่มันเลยเป็นที่มาที่ไปว่าไอ้สงกรานต์เดือนเมษายนมันมาจากไหน อ่าส่วนที่มีคนบอกว่ามันโฮลี่ไหมอะไรนั่นก็อีกเรื่องนึง
อืม
เดี๋ยวอันนี้เราวิเคราะห์กันต่อไป
อืม แล้วทำไมต้องเป็นวันที่สิบสามอ๋อก็คือไปตรงกับที่ว่าช่วงช่วงเคลื่อน
อ่าช่วงพระอาทิตย์มันจะเคลื่อนย้ายมันจะประมาณมันไม่แน่นอนฮะ มันขึ้นอยู่กับองศาของโลก มันก็ประมาณ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ในสามวันนี้แหละ
อ๋อวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ก็เลยมีสามวัน
อ่า ใช่ แต่ว่าของไทยเราเนี่ย
อืม
เราใช้สามวันไม่เหมือนกัน
อืม
สิบสาม เราเรียกว่าวันมหาสงกรานต์ ก็คือเริ่มต้นสงกรานต์อะนะ สิบสี่ เราเรียกวันเนา เนาวะแปลว่าใหม่ อ่า แต่คนเหนือเรียกวันเน่า
อืม อืม
ก็เสียงเพี้ยนไป แล้วก็ถือคติว่าเป็นวันช่องว่าง ก่อนที่จะถึงอีก ปีหนึ่ง
อืม
แล้ววันสิบห้าเรียกเถลิงศก แปลว่าวันขึ้นศกใหม่หรือปีใหม่ สงกรานต์มีสามวัน
อืม
ในคติไทย อืม
อืม
อืม แต่พระอาทิตย์จะย้ายวันไหนนั่นก็แล้วแต่นะ
ก็คืออยู่ราวๆเนี้ย
ก็อยู่ในเราๆเนี่ยสามวันเนี่ย อืม
อืม
อืม อืม
โอเค
ครับ
แล้วทำไมถึงมี รดน้ำดำหัวปะแป้งสาดน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
เออทำไมต้องมีอะไรประมาณเนี้ยบางคนก็เขาก็ไป
อ่า
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่บ้านผู้เฒ่าผู้แก่พระสงฆ์
อืม อืม เนี่ย อืมเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยนะครับ
เพราะ
ผู้ใหญ่ก็จะหนีกันใช่ไหม เพราะจะดำไปหมดเลย เพราะว่าคนไปดำหัวกาก ไม่หาด้วย เงียบด้วยนะฮะ ทีนี้เนี่ยนะ เอ่อ คืองี้ ประเพณีแต่เดิมเนี่ยไม่มีสาดน้ำ ต้องพูดอย่างนี้ อันนี้เป็นข้อเสนอของคุณสุจิตวงศ์เทศ สงกรานต์เนี่ยไม่มีสาดน้ำนะครับ
สาดน้ำที่เราแบบขึ้นรถเล่นกัน
ที่เราเล่นกันเนี่ยคือเออไม่มี
อ่า
อันนี้เป็นเรื่องใหม่ นะ แต่ว่าเมื่อก่อนทำอะไรทำบุญ คุณก็ไปทำบุญที่วัดทำบุญกระดูกตายายอะไรเงี้ยนะทำบุญที่วัด
อืม
ในอินเดียก็เหมือนกันนะครับประเพณีสงกรานต์ไม่มีสาดน้ำไม่มีมีแต่ไปบูชาพระที่เทวสถาน นะไม่มีเพราะฉะนั้นสาดน้ำเนี่ยเป็นอีกเรื่องนึง งั้นกิจกรรมในสงกรานต์แต่เดิมนี่คือการไปทำบุญทำบุญให้บรรพบุรุษอะไรอย่างนี้นะ
อืม
แล้วก็ไอไอไอรดน้ำ ก็มีบ้างนะคุณสุจิตบอกว่าสมัยก่อนก็คงจะส่งรดน้ำกระดูกผีตายายอ่ะแล้วก็สาดขึ้นบนหลังคาบ้านอันนี้ประเพณีดั้งเดิมนะแต่ว่าที่สาดเล่นกันเนี่ยเป็นเรื่องใหม่เกิดขึ้นในสมัยไม่ไม่ไม่กี่สิบปีมานี้เอง
อืม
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 ก็มีข้อสันนิษฐานสองข้อ ข้อแรกนะครับเขาบอกว่ามันก็มาจาก พม่า นะอันนี้อันนี้สิริพจน์เขาเสนอไว้
คือ คืออาจารย์สิ
การเล่นสาดน้ำอ่ะ
อ่าอ่าคืออาจารย์สิริพจน์คิดว่าทางพม่าเนี่ยเขาเล่นสาดน้ำกันมาก่อน
อ่า เขาสาดน้ำเนี่ยเขาไม่ได้เล่นด้วยนะ มันมีบันทึกประวัติศาสตร์ว่าสมัยที่อังกฤษปกครองพม่าเนี่ย
อ๋อ
คนพม่าก็มีความไม่พอใจพวกทหารอังกฤษเนาะแล้วก็อ้างประเพณีสงกรานต์ก็คือเอาน้ำไปสาดพวกทหารอังกฤษ
จริงๆก็คือโกรธโมโหหงุดหงิด
โกรธด้วยแล้วก็ประเพณีการสาดน้ำเหมือนไล่สิ่งอัปมงคลน่ะ
ของพม่า
เออก็คือเพราะฉะนั้นก็ไปสาด
อา
พวกพว่กทหารอังกฤษ
คือของพม่าคิดว่าทางทางความเชื่อเขาว่าเวลาเราสาดน้ำใส่สิ่งอัปมนเอ้ยหมายถึงยังไงนะหมายถึงว่า
หมายถึงก็ไล่อัปมงคลน่ะ
อ่าก็เลยสาดน้ำใส่
เออสาดน้ำใส่พวกทหารอังกฤษ
อ่า
อ่าก็เลยคิดว่าอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นอันหนึ่งที่มันมีการสาดน้ำในประเพณีสงกรานต์
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นหลังการเปลี่ยนแปลงเรื่องของระบบเศรษฐกิจและสังคมเมื่อไม่กี่สิบปีนะครับคนมันอัดอั้นมัน ไม่อยากจะอยู่ในกรอบประเพณีอะไรมันก็เริ่มเริ่มเริ่มแกล้งกันเริ่มสาดน้ำกันแล้วก็ที่สาดกันตามถนนหนทางเนี่ยก็คือไม่กี่สิบปีมานี้เองนะซึ่งอันนี้เป็นข้อเสนอของคุณสุจิต
อืม อ
นะครับแต่ก่อนหืน้านั้นเขาเขาไม่ได้มีกิจกรรมสาดน้ำเป็นหลักสงกรานต์เนี่ยคือการไปทำบุญ
ม อืม
มาไปหาตายายแล้วไอ้การรดน้ำดำหัวเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างที่เราเข้าใจนะ เออมันมีหลายแบบนะ
อืม อะอย่างทุกวันเนี้ยเวลาอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เราก็จะไปทำบุญที่วัดใช่ไหม
อืมอืม
พอเราทำบุญถวายเพลพระอะไรเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
เราอ่าบางที่เขาก็จะมีอ่าผู้เฒ่าผู้แก่เนาะคนที่เอ่อผู้สูงอายุประจำหมู่บ้านชุมชนอะไรตางๆเนี่ยเขาก็จะมานั่งรอ
อืมอืมอืม อืม อื่ม ครับ
แล้วเราก็จะเข้าไปอ่ารดนำอะไรอย่างนี้แล้วท่านก็จะให้พรอะไรมาอ่ะอันเนี้ยเป็นแบบที่ทำกัน
อืม้อืมอืมนะครับ อ่า อ่าคืองี้ เราที่มีการลดน้ำผู้สูงอายุหรือเราเรียกอย่างหนึ่งว่าผู้อายุสูงเนี่ยนะครับเพราะว่ามันมีประเพณีแต่เดิมเนี่ยเขาไม่ได้เอาน้ำไปลดลดมือกันอย่างนี้
อืม
สมัยก่อนเนี่ยเอาอย่างประเพณีทางเหนือทางอีสานเนี่ยดำหัวผู้ใหญ่เนี่ยเขาเอาน้ำใส่ขันไป มีขมิ้นส้มปล่อยอะไรต่างๆแล้วก็มีข้าวของเครื่องใช้นะไม่ได้มีแต่น้ำมีเครื่องเสื้อผ้าอาหารอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็ไปขอโอกาสผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็เอาเอาเอาน้ำนะจริงๆมันก็คือน้ำสระผม
อืม
อ่าเอามาแตะแตะหัวพอเป็นพิธีอันนี้คือดำหัว
อ๋อให้ให้ผู้ใหญ่แตะหัวตัวเองเอง
อ่าผู้ใหญ่ก็จัดการเขาเองอ่ะเราเอาขันน้ำไปเฉยๆอ่าแล้วก็ใส่ขมิ้นส้มปล่อยเขาก็อ่าโอเคนี่เรียกว่าดำหัวในประเพณีพื้นเมือง
อืม อืม
ถ้าเป็นทางใต้เนี่ยเขาจับอาบน้ำเลยผู้ใหญ่อะเขาจับแก้ผ้านั่งพนมมือ ลูกหลานก็ทั้งอาบทั้งสระเลยไม่ใช่เอามาใส่มืออย่างนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ทำมาทีหลัง
อืม อืม
คือทำย่อๆเอาเพราะว่าอาจจะเป็นระบบราชการอ่ะ
อืม
คืออีผู้ใหญ่สมมติอีผู้ว่าไอ้นายอำเภออะไรเงี้ยอ่าจะออกมา
อ๋อ
จะเอา สระผมนายอำเภอก็ไม่ได้ใช่ไหมอ่าก็เลยต้องเอาแค่รดน้ำมันก็แพร่กันไปทุกคนก็ไปทำแบบเดียวกันหมด
อ่าอ่า นึกออกนึกออก อ๋อ อืม
มามันเป็นอย่างนั้น
อืม
งั้นสงกรานต์นี่จริงๆมันเป็นประเพณีที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ
เออ
เราไม่สามารถที่จะเอาแบบกระทรวงวัฒนธรรมโอ้โหหยิบกิ่งไม้มาแล้วก็พรมๆกันเนี่ยแล้วก็เนี่ยสงกรานต์อย่างไทยรดน้ำใส่มือสงกรานต์เมือใหม่ทั้งนั้นอะ
แปลว่าก็คือไม่ได้มีคือถ้าเอาจริงๆ original เลยก็
original มึงไปบูชาผีนู่นมึงไปเอากระดูกตายายมึงมาเซ่นวัดเซ่นไหว้นู่น
อืม
เออหรือไปวัดนู่นอ่านอย่างนั้นแบบแบบแบบเก่า
อืม
อ่า
ก็แปลว่ามันก็มีวิวัฒนาการอะไรมาตลอด
มีมาตลอดครับเพราะว่า
และจริงๆก็เกี่ยวกับการเมืองด้วย
อ่าเกี่ยวกับการเมืองเกี่ยวกับการอัดอั้นการแสดงออกทางเพศของคนในสังคมที่มันมีการปกปิดทางเพศเพราะฉะนั้นสงกรานต์นี่มันเป็นช่วงเวลาของการระบายออกนะ
อำนาจ
คือคิดดูหน้าสังคมไหนที่มันเรียบร้อยมากๆอ่ะ
อืม อืม
อ่าผู้หญิงต้องแต่งตัวเรียบร้อยรักนวลสงวนตัวเนี่ยมันจะมีความเก็บกด ทีนี้มันก็ต้องมี festival พวกเนี้ยเพื่อให้คนเนี่ยมีโอกาสที่จะแสดงออกให้มัน
ปลดปล่อย
เออปลดปล่อยออกไปอินเดียก็มีโฮลี่มีอะไรก็ร้องเพลงทะลึ่งตึงตังผู้หญิงก็เอาไม้ไปไล่ฟาดผู้ชายอย่างเงี้ย
อืม
ของเราก็มีสงกรานต์ เป็นโอกาสที่อ่ะคนมันเครียดมันเก็บกดเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยอันต้องพูดอย่างนี้ด้วยนะอันนี้คุณสุจิตเล่าให้ฟัง
อืม
ในบทความของท่านสุจิตวงศ์เทศนะ เล่าว่าโอเคอาจจะไม่ได้เล่นสาดน้ำนะที่บ้านนอกแกอยู่บ้านนอกสมัยก่อนจังหวัดอะไรจำไม่ได้แล้วภาคกลางเนี่ยแกบอกว่าผู้หญิงเนี่ยก็จะไปจับพระมาเรียกค่าไถ่
อืม อ๋อเพราะว่าปกติเราสัมผัสพระไม่ได้
อ่าไม่ได้ครับไม่ได้แต่ว่าพอถึงสงกรานต์ปุ๊บเนี่ย
อ๋อพระไม่ว่า
พระก็หนีอะฮะ มันก็เป็นจังหวะที่เหมือนเป็นเทศกาลแล้วทุกคนก็ปลดจากภาระหน้าที่ตัวเองผู้หญิงก็จะไปจับพระ
อ๋อแล้วผู้ใหญ่อะไรในบ้านเขาก็
อ้าวก็เป็นเรื่องก็เทศกาลอ่ะ
อ๋อ
ก็จับพระไปมัดเสาไว้ที่ศาลาวัด
วัดเสาฟังดูน่ากลัวจัง
แล้วก็เสร็จแล้วก็เอาให้พระเอาเงินมาเรียกค่าไถ่
แล้วพระจะเอาตังค์มาจากไหน
ตังพระเยอะแยะแล้วเสร็จแล้วพระก็คือซื้อเหล้า คือผู้หญิงจะเอาเงินไปซื้อเหล้าก็มาไถ่เอาพระไปจับมัดให้เอาคนเอาเงินมาเรียกค่าไถ่พระพูดง่ายๆอ่ะแล้วแกเล่ายิ่งกว่านี้อีกผู้หญิงก็แกล้งพระสารพัดเลยก็ล้วงเข้าไปในจีวรดึงขนพระเลยอ่ะ
ขนอะไร
ขนนั่นอ่ะ <laughs> ก็ว่าก็มีอย่างเงี้ยอันนี้มีจริงๆไปตามจังหวัดเนี่ยพระเณรก็แอบเล่นสงกรานต์กัน
อื
อ่าเขาเขาไม่ถือกันสักวันหนึ่ง
ม แต่เดี๋ยวนี้ถ้ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปก็แปลว่ามันก็อาจจะยังมีประเพณีอะไรแบบนี้อยู่
ไม่ไม่ทีหลังมันก็ออกมารูปแบบอื่น
อืม
ใช่ไหมมัน
เขายังแกล้งพระอะไรแบบนี้อยู่ไหม
ก็อาจจะมีบ้านนอกมากๆเลยนะเออแต่ว่าพระก็เล่นสนุกกับโยมได้วันเนี้ยพระก็สาดโยมโยมก็สาดพระก็ไม่ถือกันอ่ะ
อ่า อุ้ยตื่นเต้นจัง
อ่าแล้วก็มีประประเภทแบบก็ก็ไปแดนแดนแต่งตัวแดนแดนอ่า
เต้นพระพระนี่เต้นได้ไหมพระ
พระก็แอบเต้นมั้งเออแต่ว่าคงมีอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นลักษณะของการปลดปล่อยอ่าอันนี้ก็เลยทำให้เราเข้าใจสงกรานต์ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของประเพณีสำหรับการปลดปล่อยด้วยในโลกสมัยใหม่อ่ะ
อืม อืม
อืม
แต่มันก็ยังมีคนแบบโอ้ยสงกรานต์เราต้องแบบ
ใช้กิ่งไม้พรมๆน้ำใส่กันเนี่ยเหรอตอแหล
อ่า รักษาประเพณีทำนุวัฒนธรรม
ก็ดีก็ทำได้ก็ดี
การแต่งตัวเนี่ย
มิดชิด เออก็ดีก็ทำไปแต่ว่าไม่ได้แปลว่าพูดอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าสนับสนุนให้เราละเมิดทางเพศกันนะต้องเข้าใจอย่างนี้
เออ ต้องแบบนั้นแบบนี้ อ่า คนละเรื่องกัน
อันนี้เล่าให้ฟังว่าในเชิงของเวลาเรามองสงกรานต์ผ่านมุมมนุษยวิทยาผ่านมุมสังคมวิทยาเนี่ยมันเป็นเป็นเวลาแบบนั้นอ่าเป็นช่วงเวลาที่คนมันปลดปล่อยความเครียดปลดปล่อยอะไรพวกนี้ออกจากกันแค่นั้นเองเออแต่ไม่ได้พูดว่าเอ๊ะทุกคนต้อง
อืม อืมอืม
ทำแบบนี้โหไม่ใช่พอฟังพอดแคสต์ของเนี่ยรายการอะไรนะครับ
อ่า ความรู้รอบผัว
อ่าแล้วก็ออกไปแบบ
ลุยเลย
จับพระเลยเนี่ยไม่ใช่นะไม่ใช่แล้วรวมทั้งไอการไป้ไปปะแป้งลูบหน้าลูบตาคนที่เขาไม่ได้มี
อ่ะก็ไม่ได อืม
consent มีความยินยอมอันนี้ก็ต้องก็ต้องเตือนกัน
อืม อืมอืมอืม
เออเราต้องพูดกัน
อ่า ต้องบอกด้วย
อืมใช่แต่ว่าส่วนถ้าเกิดใครเขาจะเต้นเขาจะแต่งตัวยังไงมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอ่ามันเป็นช่วงเวลาแบบนี้นะอ่า
อืมอืมอืม อืม อ่ะ ทีนี้ในไทย
อืม
ในไทยเราก็ประมาณนี้เนาะมีการรับไปรับมา
ครับ ครับ
แล้วที่ที่ได้ยินบ่อยเลย คนจะชอบเรียกว่าสงกรานต์ไทย สงกรานต์อินเดียก็มีโฮลี่
อืม
เออ
อ่าเมื่อกี้เราเราทิ้งไว้นิดนึงใช่ไหม
ใช่ อาจารย์ตุลบอกไว้ว่ามันใช่ไม่ใช่อะไรไง เดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กัน
อืม
เออ ซึ่งสรุปแล้วมันคือสิ่งเดียวกัน หรือมันไม่ใช่ หรือมันคนละเรื่องคนละราวเลย
อืม อ่าโฮลี่คืออะไรก่อน
อืม
มันจะถึงก่อนสงกรานต์นะโฮลี่เนี่ยนะเอ่อโฮลี่เนี่ยนะครับหรือโฮลิกานะมันเป็นชื่อของนางยักษ์ในวรรณคดีแขกเนาะประเพณีนี้จริงๆเนี่ยมันเป็นประเพณีของเกษตรกรนะเขาจะเอาขยะมูลฝอยต่างๆเนี่ยมารวมกันแล้วก็ทำเป็นรูปนางยักษ์แล้วก็ก็เผาแล้วก็กลางคืนเขาก็เล่นกันเล่นรอบกองไฟกันพอเช้ามาเขาก็เอาขี้เถ้ามาเจิมเขาก็เอาอะไรมาสาดกันอะเอาผงสีสาดกันในที่แล้งๆอินเดียบางที่มันไม่มีน้ำนะมันก็เอาผงสีสาดกันสีแดงสีเขียวคือเอาปฏิกูลสาดกันนะพูดง่ายๆอ่ะ
อืม อืม อ้อ เชี่ย
เออแล้วผู้หญิงก็จะถือไม้วิ่งไล่ตีผู้ชายในหมู่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็แย่กันเอออะไรเงี้ยเหมือนคล้ายๆสงกรานต์
คือจริงๆมันก็เป็นลักษณะของเป็นช่วงเวลาของการปลดปล่อยเหมือนกัน
อ่าใช่แล้วก็เป็นประเพณีของเกษตรกรเหมือนกัน
อืม
เพียงแต่ว่ามัน
เขาเขาแสบตาไหมเวลาเขา
เขาแบบคือมันไม่ได้เป็นที่มาของสงกรานต์ต้องพูดอย่างนี้
อ่าไม่เกี่ยวกัน
ถามว่า อ่าถามว่าทำไมมันดูคล้ายพอมันดูคล้ายปุ๊บคนก็เข้าใจว่า มันเป็นที่มาของสงกรานต์
อ๋อ
มันก็เลยเกิดความเข้าใจแบบนี้เพราะว่ามันดูคล้ายๆกัน
เออ
จริงๆไม่ใช่ฮะ
อ่า
เหตุผลก็คือหนึ่ง โฮลี่เนี่ยนับวันตามจันทรคติ
เอามาอีกแล้ว
สงกรานต์นับวันตามสุริยคติ
เออ
สงกรานต์นับพระอาทิตย์เป็นหลัก
อืม
โฮลี่นับตามวันพระจันทร์เห็นไหมอันนี้ไม่ตรงกันแล้วข้อที่หนึ่ง
พระจันทร์ อืม อืม
ข้อที่สองนะ โฮลี่เนี่ยจริงๆสาระสำคัญอยู่ที่เล่นรอบกองไฟ
โอ้แต่ภาพจำของเราเนี่ยเป็นการสาดสี
อ่าเพราะอะไรเพราะสุดท้ายอินเดียก็บูมการท่องเที่ยวไงครับ
อ
เขาก็เอาจุดตืรงนั้นน่ะมาเป็นไฮไลท์
ม อืม
ซึ่งจริงๆแต่เดิมเนี่ย พิธีสำคัญของโฮลี่ก็คือการไปเล่นรอบกองไฟ
ต้องทำตอนกลางคืนด้วยใช่ไหม
ตอนกลางคืนใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไอ้นั้นมันอีกส่วนหนึ่งมันมันไม่ได้เป็นที่มาของการสาดน้ำ
อ๋อก็คล้ายกันกับกระทรวงท่องเที่ยววัฒนธรรมของไทยเนี่ยแหละก็
อ่าคล้ายๆกันเขาก็บูมเป็นภาพลักษณ์ภาพลักษณ์ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เป็นที่มากันแล้วยิ่งถ้าเราบอกว่าสงกรานต์สาระสำคัญแต่เดิมมันไม่ใช่สาดน้ำเห็นไหม
โปรโมท อ่า เออ
โบราณไม่สาดเพราะฉะนั้นยิ่งไม่เกี่ยวกับโฮลี่เลย
อืม
เออมันก็จะเชื่อมกันยังไงอ่ะ
อ
อ่าเพราะฉะนั้นอันนั้นก็เป็นความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นนะครับอืมประมาณนั้น
ืม อืม งั้นก็ถูกต้องแล้วที่เราต้องคุยสงกรานต์กันในพอดแคสต์นี้ในพอดแคสต์รายการอะไรคะ
อืม ใช่ ความรู้รอบผัว ทำไมผัวต้องพูดเมียต้องพูดนะเนี่ย อ่า
อืม
อ่าประมาณนั้น
และทีนี้นอกจากโฮลี่มันมี เทศกาลอะไรอีกไหมของที่อื่น
ที่คล้ายๆสงกรานต์เหรอ
ๆอืม
ก็อย่างที่บอกในอินเดียเนี่ยนะครับ
อ่าแต่แต่จริงๆโฮลี่เนี่ยไม่ใช่สงกรานต์
ไม่ใช่ที่มาไม่ใช่ที่มาของสงกรานต์อ่าไม่ใช่ที่มาของสงกรานต์
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ามันมีเทศกาลอะไรอีกไหมที่มันอาจจะถูกเข้าใจหรือก็อาจจะแบบอ่ะคล้ายกันกับสงกรานต์
ก็ก็มีอันนี้นะผมว่าโฮลี่เนี่ยคนเข้าใจมากที่สุด
อืม
ว่าเป็นว่าเป็นที่มาของสงกรานต์แต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกนะครับสงกรานต์เนี่ยจริงๆมันก็คือปีใหม่ทมิฬ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเที่ยวอินเดียภาคใต้เนี่ยมันจะมีอีกหลายเทศกาลเลยที่ เหมือนกัน
อืม
เวลาเดียวกัน
อืม
นะคนคนทมิฬเรียกว่าบุดันทุบุดันดุเนาะคนมาลายาลัมเรียกวิชุ นะคน บังคละเรียกว่าไพสัช
นี่คือคำว่าสงคำว่าสังกรานติเนี่ยเหรอ
นะ ก็คือการเรียกชื่อเทศกาลนี้แต่ละภาษาก็เรียกไม่เหมือนกันแล้วก็อาจจะมีความแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆ
อ๋อ อ่า
แต่ทั้งหมดนี่ก็คือเวลาเดียวกันเป็นการฉลองเหมือนกัน
แปลว่า แปลว่าถ้าเราไปอินเดีย
อืม
ใต้
อืม
ในช่วง
ในช่วงสงกรานต์นี่แหละ
เออสิบสามสิบสี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เราจะไปเจออะไร
เราก็จะเจอเทศกาลเหล่านี้ในแต่ละเมืองที่ไม่เหมือนกัน
เขาทำอะไรกันบ้างรู้ไหม
ก็ส่วนมากก็คือไปวัด เขายังแบบเดิมอยู่เขายังหิ้วถาดบูชาเทวสถานอ่ะเขาก็ไปบูชาพระเป็นเจ้าที่เทวสถานเป็นหลัก
วัดที่มี อ
แต่ว่ามันก็จะมีของที่มีความหมายแล้วเขาก็กินเลี้ยงกัน
ืม
เขาจะมีอาหารเฉพาะเทศกาลก็กินเลี้ยงกันเสร็จแล้วเอาเด็กก็ไปไหว้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ให้เงิน
อืม
อะไรประมาณนั้นน่ะคล้ายๆสมัยก่อนเราอะ
อืม เฮ้ยบ้านเราให้เงินปะวะ
ไม่ผู้ผู้ใหญ่ก็เราต้องไปไหว้ผู้ใหญ่เหมือนกันไงให้ไม่ให้ก็อีกเรื่องนึง เออแต่ว่าก็คือแต่เดิมเนี่ยสงกรานต์เราก็ต้องไปไหว้ผู้ใหญ่
อืม
อ่าเนี่ยอันนั้นก็จะคล้ายๆกันกับเราแบบนี้นะ
อืมก็ไปวัดไหว้ผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน
อืม อืม อืม
อืม
อืม ทีนี้อีกเรื่องนึงอยากจะแถม ตกลงสงกรานต์เป็นปีใหม่ไหม
อืม
เออ
ถ้าเราตั้งแต่เราโตมามันก็รับรู้มาว่ามันคือปีใหม่ไทย
อ่า คือสงกรานต์เนี่ยนะครับปีใหม่ของไทยเนี่ยมันยุ่งมากเลยเพราะมันมีหลายปีใหม่
โอ๊ยไม่อยากฟังเลยยุ่ง
เอายุ่งเลิกเลิกครับขอจบรายการแต่เพียงแค่นี้สวัสดีครับคุณผู้ชม
เอาแต่อาจารย์ตุลเขาอยากแถม
คุณผู้ฟัง แต่เดิม บันทึกของอะไรเก่าๆเนี่ยคนไทยเนี่ยนับวันปีใหม่เดือนอ้ายเห็นไหมมันยังเรียกว่าเดือนอ้ายอยู่เลยอ้ายแปลว่าอะไร
สอง
อ้ายแปลว่าหนึ่ง
<laughs>
ยี่แปลว่าสอง
เอ้า
เออ อันเดือนอ้ายคือเดือน
ทำไมไปจำสลับกันวะ
เดือนอ้ายคือเดือนหนึ่ง
เออ
เดือนหนึ่งก็ประมาณเดือนธันวาคมปลายเดือนพฤศจิกาถึงธันวาอันนั้นเราเรียกเดือนอ้าย
อ่า
พอมกราเนี่ยเป็นเดือนยี่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นแต่เดิมเนี่ยปีใหม่ของเราคือเดือนอ้าย
อืม
พราหมณ์นี่เขายังถืออยู่นะปีใหม่เป็นเดือนอ้าย
ก็คือเข้าธันวาเนี่ยคือปีใหม่
อ่าพราหมณ์ ก็ต้องดูจันทรคติวันไหนวันไหนอ่าแต่ก็นับเป็นเดือนอ้ายไงอันนี้แต่โบราณเลยนับเดือนอ้าย
อ่า อืม
พอทีหลังเนี่ย ไปรับเอา ประเพณีอินเดียนะสงกรานต์เนี่ยก็มานับปีใหม่เป็นสงกรานต์อันนี้เขาว่าตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์
อืม
สมัยอยุธยา ก็มานับเป็นสงกรานต์สงกรานต์ก็เลยเป็นวันเปลี่ยนปี
อืม
อ่าแต่พราหมณ์ในอินเดียเนี่ยเขายุ่งกว่านั้นอีกเขามีเดือนอื่นอีกที่เขานับเดือนห้าเดือนสี่ พราหมณ์พัทลุงของเราเองเนี่ยนับปีใหม่พราหมณ์เดือนสี่
อืม
อ่าแล้ว ศักราชที่เราใช้เนี่ยไม่ได้มีแต่พุทธศักราช
อืม
มีมหาศักราชจุลศักราช
กูจะตอบคริสตศัก
พุทธศักราช
<laughs> กูจะตอบ
ฮิตศักราชฮิจเราะห์ศักราชโอเคนั่นแต่ละศาสนาแต่ว่าโบราณเราใช้อยู่สองสามศักราช
อ่า
คือพุทธศักราช
อ่า
พุทธศักราชก็คือนับตั้งแต่พระพุทธเจ้าไง
อ่า
อ่าแต่พุทธศักราชเนี่ยเขาเปลี่ยนเมื่อไหร่ วิสาขะ สมัยก่อนโบราณเลยก็มันวันพระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานไง
อ่าใช่
อ่าก็ก็เปลี่ยนที่วิสาขะ ที่หลังก็เอามาเปลี่ยนตอนไหนเมษา เปลี่ยนเมษาเสร็จปุ๊บก็ไปเปลี่ยน มกรา
โอ้ยปวดหัว
เห็นไหมมันยุ่งอย่างนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยไปไปมามางงฮะทุกวันนี้เราใช้ปีใหม่วันที่เท่าไหร่
หนึ่งมกราคม
หนึ่งมกราซึ่งตรงกับ ของ
สากลโลก
เออสากลโลกแต่ไอ้ร่องรอยเดิมที่เรายังเชื่อว่าเออเรามีปีใหม่เดือนอ้ายเรามีปีใหม่สงกรานต์เราก็ยังเลยถือว่าสงกรานต์เป็นปีใหม่เรา แต่ว่าก่อนสงกรานต์เรานับปีใหม่เดือนอ้ายนะครับ
อืม อืม
เออมันซับซ้อนอย่างนี้
อืม
แล้วยิ่งถ้าคุณเป็นข้าราชการคุณจะเจออีกหลายปี ปี
มีอะไร
ปีการศึกษาเนี่ยเป็นอาจารย์เนี่ยยุ่งชิบหายเลยมีปีการศึกษาปีงบประมาณปีงบประมาณนี่เปลี่ยนเดือนตุลาคม
อ๋อ
ปีการศึกษาเนี่ยยุ่งเลยเพราะว่าเริ่มประมาณเปิดเทอมเดือนอะไรนะพฤษภามิถุนา
ไม่นี่แต่มหาวิทยาลัยไม่เหมือนกันแล้วอีก
ไม่ใช่ ไม่นี่คือสับสนไงเพราะว่า ในชีวิตหนึ่งกูเจอปีหลายอย่างแล้วเสือกไม่ตรงกัน ปีใหม่สากลวันที่หนึ่งเออกูรู้พศเปลี่ยนวันที่หนึ่ง แล้ว พวกพราหมณ์เอาไปเปลี่ยนตอนไอ้นี่อีกตอนเดือนไอ้วันนวราตรีอีกอ่างงอีกพอมาสงกรานต์อีกปีใหม่ไทย เอาเดือนอ้ายปีใหม่พราหมณ์เดือนสี่ปีใหม่พราหมณ์พัทลุง แล้วก็มีปีงบประมาณเดือนตุลาคมครับประมาณนี้แหละครับผม
อ่ะทั้งหมดเนี้ยอาจารย์ตุลมีอะไรจะเสริมอีกไหมคะ
ครับ เอ่อเสริมอะไรฮะเสริมหน้าอกเหรอหรือว่าเสริมพุง
ร้อยวันพันปีกูก็ไม่ค่อยพูดคะอะนะ
ครับก็ก็ไม่มีอะไรจะเสริมแล้วครับก็ขอให้ทุกคนสนุกสนานกับวันสงกรานต์อย่างเต็มที่
ค่ะ
ครับ
ใครจะแอบเล่นน้ำปะแป้งอะไรก็
ฝากไปสาดคนหนึ่งได้ไหม
ใคร
มีคนอยากแบบฝากไปสาดอ่ะใช้แอลกอฮอล์สาดก็ได้ครับ
นี่
นะจะได้เป็นการแก้แค้นให้หน่อยประมาณนั้น
นี่คือบอกใคร
บอกผู้ฟังครับ
อืม
ครับ
โอเคค่ะ
ครับผมครับ
ก็วันนี้ก็พวกเราก็ได้รับความสับสนอลหม่านไปเยอะเลยนะคะเกี่ยวกับไหนจะปีไหนจะเดือนดวงดาวอะไรกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะก็สำหรับพอดแคสต์ความรู้รอบผัวนะคะ
ครับผมครับ ครับ
สามารถติดตามได้ทั้งหมด สาม ช่องทางด้วยกันนะคะ ก็คือ Apple Podcast Spotify และ SoundCloud เอาไว้เจอกันครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ